นี่นะครับเขาคือแบ่งเฟรมให้ดูเลยนะครับฝ่ายแดงก็คือทางเพชรศิลาน้ำเงินโอเล่เล็กนะครับผ่านมาสองยกนะครับเป็นการป้องกันแชมป์ของฝ่ายแดงในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับผู้ชนะวันนี้นอกจากเป็นแชมป์แล้วก็ยังมีรางวัลด้วยนะครับรางวัลจากผู้ที่ชนะรับอีก ห้าหมื่น บาทนะครับนี่นะครับเข็นมาซ้ายเลยทีเดียวนะครับ เพชรศิลาอ้าวโอเล่เล็กตามมาเลยทีเดียวผ่านมาสองยกนะครับ
ต้องมาลุ้นเลยนะครับว่าคู่นี้นี่ใครจะชกในเกมของตัวเองได้มากกว่ากันนะครับ
เอาละครับดูว่าทางด้านของโอเล่เล็กนี่ขยับเข้าหาเดินเร็วกว่าเก่าแล้วนะครับตอนนี้เพชรศิลาเองก็ขยับหลอกล่อมีหมัดซ้ายทิ่มตรงๆแล้วแข้งซ้ายโอ้โหดอกนี้นี่เรียกว่าเสียรูปเสียทรงไปเหมือนกันครับ
ดีนะถ้าเกิดว่าปลายยกห้าชิงดำนี่เรียบร้อยเลยนะครับหกคอมเมนต์อย่างนี้เอ้าโอเล่เล็กน้ำเงินผู้ท้าชิงนะครับใจร้อนกว่าเดินเลยอ่ะตำแหน่งแชมป์ด้วยนะครับในรุ่นหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ซูเปอร์ฟลายเวทเอาเสียบไป ขวางนะเอาตีไปเพชรศิลาเอาเสียบมาโอเล่
อ่ะโอ้ตอนนี้จับชวนทะเลาะในแล้วครับทั้งคู่นอกจากฝีมือใช้ได้แล้วศอกยังน่ากลัวนะครับแต่ตอนนี้เรายังไม่เห็นมีใครเกิดบาดแผลแตกครับ เปิดเกมเดินชวนทะเลาะนะครับ ถีบไว้ก่อนนะครับเพชรศิลาโอเล่เล็กเดินโอ้โหนี่ครับศอกบวกกับเข่าเลยครับ
ดูว่าทางด้านของโอเล่เล็กนี่จะชวนทะเลาะนะครับทั้งแข้งแล้วก็วงในนี่เขาว่าในนี่แข็งแรงอยู่แล้วนะครับมาดูกันนะครับว่าเกมการชกจะปั้มได้เบียดได้หรือเปล่านะครับโอ้โหชุดนี้ก็ออกได้สวยนะครับทางด้านของโอเล่เล็กครับ
เอาน้ำเงินนะครับโอเล่เล็กฝ่ายแดงเพชรศิลาเพชรศิลาตั้งรับคอยโต้เอาขวางแล้วโอเล่เอาฝันไป แต่เข็มละห้าร้อยบาทจากอัตซินด้วยนะครับในห้างวินัยวีระผู้ชงคุณสุวรรณาบุญคุณศักดิ์ด้วยเอา
น่าความรวดเร็วว่องไวนี่ถือว่าใกล้เคียงกันมากนะครับ ทั้งเพชรศิลาแล้วก็โอเล่เล็ก เพชรศิลาปักหลักครับขยับซ้ายไม่ถึงแม่แข้งขวาคืนมาก็ยังไม่โดนครับ ยกนี้ยกสี่นะครับเพชรศิลาป้องกันแชมป์ช่อง True for You ครับในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทกับโอเล่เล็กสอแก่นใจศอกมาแล้วนะครับ เปิดหัวนี่ศอกมาแล้วน่าจะเดือดนะครับยกนี้
เอาละครับทางทีมงานนะครับของโอเล่เล็กนี่ก็บอกว่าให้เบียดเข้าไปแล้วนะครับให้เดินให้สุดตัวไปเลยครับยกนี้อย่าอยู่ห่างเอาครับพยายามจะเบียดด้วยมาดูเพชรศิลานี่ดูว่านิ่งนะครับโอ้โหโดนแข้งขวาไปเหมือนกันแต่ว่ายังแก้เกมนะครับคอยออกแข้งซ้ายแล้วมีศอกสลับครับ
เอาน้ำเงินนะครับโอเล่เล็กหาเรื่องทะเลาะแล้วอ่ะไม่ทะเลาะไม่ได้นะครับเพชรศิลาแกน เล็มไปเรื่อยเล็มซ้ายไปเรื่อยเล็มตลอดนะครับเอาออกข้างไปเอาหลังว่างเอาหลังว่างในล็อกตีได้ไหม เอาแม่แกรัดรัดเหนียวเหลือเกินนะครับเพชรศิลาตีไม่ได้โอเล่เล็ก
เป็นวิธีการแก้เลยนะครับเพชรศิลาพอเข้าในแล้วแกรวบไว้เลยให้กรรมการแยกครับ โอเล่เล็กนี่พยายามจะเดินเกมเร็วมากขึ้นครับซ้ายครับแต่ต้องโดนไปเกาะมาศอกใกล้ๆอ่าวงในครับตีได้ไหมมีศอกด้วยครับ อ่าเหลืออยู่ยัดเข่าเข้าไปครับโอเล่เล็กมัดได้แล้วเอาละครับแม่จับได้แล้วแต่ว่ามันใกล้เชือกใกล้มุมไปหน่อยครับ
เอาละครับเรียกว่าพอจะเบียดปล้ำในได้เหมือนกันแล้วนะครับตอนนี้ทางด้านของโอเล่เล็กแต่ว่าต้องทำให้ต่อเนื่องนะครับเพราะเพชรศิลานี่เร็วเหลือเกินนะครับแล้วก็จังหวะหลักเหลี่ยมนี่โอ้โหเอาละครับตอนนี้เกมการชกก็ถือว่ายังสนุกคู่ขี้นะครับ
อ้าวเพชรศิลานะครับแกใช้พื้นที่บนเวทีให้เป็นประโยชน์มากเลยอ่ะ ไปออกไปข้างเรื่อยเลยทีเดียวโอเล่เล็กต้องไล่ให้ชนกระดานด้วยเอาพอเข้าในแกตีบนไม่ได้ก็ตีล่างกรรมการยังไม่แกะยังไม่แยกนะครับปล่อยให้ตี
พยายามจะตีหน้าขาครับดับเครื่องชนแล้วครับโอเล่เล็กยกสุดท้ายแล้วนะครับเพชรศิลากางเกงสีแดงครับโอเล่เล็กกางเกงสีน้ำเงินครับ ยังคล่องเหมือนเดิมนะครับแม่เพชรศิลาเอาละครับแทงเข่าได้ทีหนึ่งโอเล่เล็กต้องดับเครื่องชนนะครับใช้ของหนักๆแต่ดูครับโอ้โหแกปลาไหลจริงๆครับเพชรศิลาออกซ้ายออกขวา
เรียกว่าซ้ายนี่แม่นเหลือเกินนะครับโอเล่เล็กเองก็พยายามจะฮึดเต็มที่แล้วนะครับเดินต่อยหมัดสาดแข้งแทงเข่านะครับแต่ว่ายังทำอะไรได้ไม่ถนัดนะครับดูช้าไปครับทางด้านของโอเล่เล็กแล้วก็อีกอย่างเพชรศิลานี่โอ้โหดูว่าเร็วด้วยนะครับแล้วก็เก็บอาวุธเก่งแล้วก็โต้แม่นครับ
นี่แหละครับมวยบางทีบางครั้งพอ มาชกกันแล้วเนี่ยวิธีทางมันได้กันนะเพราะว่าน้ำเงินก็แรงขึ้นมาแรงขึ้นมานะครับแต่ว่าพอมาชกกันแล้วเนี่ยทางฝ่ายเพชรศิลานะครับแชมเปี้ยนในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทอยู่แล้วนะครับ ก็ดูแล้วออกฝีมือเชิงชกมองเห็นหมดว่างั้นเถอะโอเลเล็กก็ทำอะไรไม่ได้ถนัดเลยทีเดียว
กรรมการท่านแรกนะครับกรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวครับ ให้นักชกมุมแดงห้าสิบ มุมน้ำเงินสี่สิบเจ็ดครับ กรรมการท่านที่สองครับกรรมการธนวัฒน์วงศาสารครับ ให้นักชกมุมแดงห้าสิบ มุมน้ำเงินสี่สิบเจ็ด และกรรมการท่านสุดท้ายนะครับกรรมการเกิดไกลเกาเกี้ยงครับเห็นตรงกันครับให้มุมแดงห้าสิบมุมน้ำเงินสี่สิบเจ็ดครับ ก็เป็นทางด้านเพชรศิลาวออุรชานะครับป้องกันตำแหน่งแชมป์นะครับในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทไว้ได้เป็นครั้งแรกครับ โอ้โหวันนี้นี่แหมซ้ายผ่านตลอดจริงๆครับพี่บอล
โอ้โหครับผมเอายินดีด้วยนะครับเพชรศิลาและโอกาสนี้ครับเรียนเชิญครับโปรโมเตอร์คุณโบ๊ทณัฐเดชครับพร้อมด้วยคุณบิวนะครับตัวแทนจากแองเจลิกนะครับแล้วก็คุณต้องคูบอลครับหรือว่าคุณเผ่าพันธ์ศรีสมพงศ์นะครับพร้อมด้วยคุณยงทัพไซหรือว่าคุณประยงชินแสนครับและวันนี้จ่าเจตมาเองเลยครับจ่าเจตมาคาดเข็มขัดให้ด้วยพร้อมกับเงินรางวัลพิเศษอีก ห้าหมื่น บาทครับ